งเป็นหยังสามี
ได้แล้วมาบ้านนำพ่อ
อ้าว ลาวบอกเจ้าบ่ ลาวว่าแนวใดลูก
ลาวว่า
ลาวว่าแนวใดลูก
ลาวมาบ้าน
เว้าดังๆ
พ่อนะมาบ้านแล้วก็บ่บอก
บ่บอกลาวนะ แล้วลาวเป็นหยังบัดนี้ ลาวเป็นหยังนะ ฮะ
ซ้อ
ลาวไห้ ลาวสอ สามีได้สออยู่
บ่
สามีเป็นคนฮู้บ่ สามีแพงแม่อยู่ สามีนะ พ่อว่าแนวใด โทรหาพ่อนะ
พ่อบอกว่าสิมาฮับ
พ่อว่าสิมาฮับ แหน่ มื้ออื่นลูกไปโรงเรียนเด้ มื้ออื่นนะ บ่ มื้ออื่นลูกไปโรงเรียน ลูกสิเมือนำอยู่บ้านนะ บ่ ฮะ สิมาหาย่าบ่ สิมานอนนำย่าบ่ มื้อแลงนะ บ่ สินอนนำย่าอยู่มื้อแลง
นอน
หรือว่าสิอยู่นำอันนั้น บ่เมือก็อย่าเนาะ สามีสิเมือกับน้องเนาะ เนาะ เจ้าอยู่กับเฒ่าเนาะ ให้เฒ่าไปส่งโรงเรียนเด้อ มื้ออื่นเด้อ แต่เช้าเด้อ เอา เป็นหยังอยากเมือนำบ่
บ่ เอ้า บ่
เนาะ สาเหตุอะไรสะ เจ้าบ่เมือสะ เจ้าอยู่นำเฒ่าเด้อสะ
น่า
แม่สิเมือใส่บาตรได้มื้ออื่นนะ เจ้าสิเมือนำแม่อยู่ แล้วก็มาแต่เช้าเนาะ
ตื่นแต่ตั้ง 6 โมงเด้อ
เออ ตื่นแต่ตั้งใส่บาตรแล้วเฮาก็มาเนาะ โทรบอกพ่อแล้วบ่ บอกพ่อว่าแนวใด บอกพ่อว่าแนวใด บ่ลูก บอกพ่อว่าแนวใด โทรหาพ่อกี้นี่นะ
บอกพ่อว่า
โทรหาพ่อ พ่อว่าแนวใด
บอกพ่อมาฮับ
พ่อว่าแนวใดล่ะบัดนี้
พ่อบอกว่าสิมาฮับ
เฮ้ย ลาวขี้ตั๋วแหละ <laughs> ลาวบ่มาดอก นอนสามคนเฮา มื้อแลงเนาะ สะบ่เมือเนาะ
บ่เมือเด้อ
สะบ่เมือ สะแม่ก็สิบ่เมือเนาะ สะเนาะ มันยากเนาะ ย้านเอื้อยเอาประตูเหล็กลงนำบ่ได้เนาะ โทรบอกพ่อเด้อว่าบ่มาฮับก็อย่าเด้อ บ่ได้เมือแล้ว สิมีเข้าโรงเรียน ให้พ่อไก่ใส่บาตรก็ได้เนาะ ฝากหยังถึงพ่อไก่อยู่
ฝากว่าคิดฮอดพ่อไก่
หยังอีก
อยากให้พ่อไก่มา
แนวใดลูก คือหมองแท้มื้อนี้ฮะ บ่ คือเศร้าแท้ เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้ อยากได้หยังคือเศร้าแท้เดี๋ยวนี้
อยากได้หยัง
เมื่อยบ่ ซื้อนมไป ซื้ออันน่ะไป ไปซื้อนมมากินไปลูกไป เนาะ พ่อบ่อยู่แล้วเหงา พี่น้องเอ้ย ทั้งเอื้อยทั้งน้อง ทางในเฮาก็ยังเมี้ยนเกิบบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เมี้ยนแต่เช้า เกือบหมดมื้อเลยมื้อนี้เมี้ยนเกิบ เกิบเข้าใหม่พี่น้อง มีหลายแบบอยู่ หลายโหมดหลายแบบพี่น้องเอ้ย ใครอยากเข้ามาอุดหนุนก็เข้ามาอุดหนุนได้เด้อ ยังบ่แล้วพี่น้อง ที่นี่แล้วสามสอบพี่น้อง เกิบผ้าใบเฮาพี่น้องมีหลายแบบอยู่ หลายแบบหลายโหมดพี่น้อง เอายังห้ำล่ะ เบิ่งและเด้อ ส่งหรือเสือ เลือกโลดมักแบบใดมีครบเบอร์อยู่ เกิดมาใหม่พี่น้องยังหลายบ่ทันได้เมียนแล้ว ใส่เป็นสั่นเป็นสั่นไว้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็กำลังสีเอาเกิบใส่เฮ็ดสั่นวาง น้องสาวกำลังเมียนอยู่เนาะ เมียนเครื่องแล้วเลยพี่น้องเอ้ย หาก็เมียนแล้วโอ้ยเกือบตายพี่น้อง เมียนหาก็แล้วพี่น้องเอ้ย เกือบ กลับสบายดีพี่น้อง กลับสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลูก
พี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นภูมิแพ้เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ ขึ้นเต็มหน้าเลยพี่น้องเป็นภูมิแพ้เบิ่งเบิ่งอยู่ใกล้ๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยว เฮ็ดดีๆเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งเนาะเป็นหยัง เป็นภูมิแพ้พี่น้องเอ้ย โอ้ยคือเป็นแนวนี้ฮะ บอกผากบอกพ่อไก่นะได้มื้อนี้ ผากบอกพ่อไว้ตั้งแต่พ่อเขามาเบิ่งคลิปได้หะ บ่ต้องให้พ่อมาเนาะ
บ่บอกว่าพ่อมา
ให้พ่อมา เอาเว้าน้ำพ่อเนี่ยเว้าได้น้ำพ่อนะ โทรหาเราอยู่มื้อนี้
โทร
เราว่าแนวใด
จะบอกแม่เด้
เราถามแม่เด้เราโทรมาหาบ่
แม่
เราคิดฮอดแบ่งแล้วนะ อ่ะนั่งดีๆ คิดฮอดเราอยู่ จ้ะจังหน่อยก็โทรหาเราอีกเว้ยเราสิมาแล้ว บอกพ่อเนี่ยผักบอกได้ได้
พ่อ มาเด้อลูกกินฮอดเด้อ
อ้าวพ่อไก่สิเผามาแล้วนั่นนี่ พ่อไก่บ่ได้มาได้มื้อนี้ มื้ออื่นพ่อไก่ก็บ่ได้มา พวกมื้ออื่นก็บ่ได้มามื้อฮื้อก็บ่ได้มามื้อหนึ่งก็บ่ได้มา ให้เราอยู่พุ่นแหละบ่ต้องให้เรามาเนาะ
บอก
เอา
แล้วก็แล้วมา
บ่ให้เรามาก็อย่า
หายแล้วมา
ตอนนั้นแม่สิโทรบอกเราว่าบ่ต้องมาอยู่พุ่นเลยน้องแบงสิอยู่กับแม่แล้วบัดนี้นะ
บอก
เนาะโอเคเนาะ
บอก
โอเคโลด
บอก
บ่อีหยัง เนาะ เนาะ เจ้าก็บ่
เจ้าลายเฮาหายใช่ไหม
หายเฮ็ดหยังเว้าส่ำนี้ก็สิหาย พ่อบ่มาก็สิไปหายเฮ็ดหยัง บ่เป็นอิหยังอันนี้บ่รู้หนาพี่น้องเอ้ย น้องแบงเพิ่นเป็นภูมิแพ้พี่น้อง อีต้นลูกชายขอยเนาะ เป็นอิหยัง ฮะ ฮะเป็นอิหยังเบิ่งหนูหนาก็เป็นตุ่มพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นภูมิแพ้ขึ้นหมดหน้าเลยเต็มหน้าเลยพี่น้องเอ้ย แต่อีต้นลูกพี่น้องจักสิเฮ็ดแนวใด ฮะ โอ้ยอย่าเว้าถึงหลายนะมีแต่อยากเว้าถึงพ่อ มีแต่อยากเว้าถึงพ่อบ่ต้องเว้าถึงแล้วดอก เราคนขี้ดื้อบ่เว้าถึงเราก็อย่า มาแล้วพ่อเราก็มาบ่ต้องเว้าถึงเราหลายมีแต่อยากโทรหาเรามืดมื้อมืดเว้นเราก็คาเวียกแหละ เราไปเฮ็ดเวียกเนาะ
เบิ่งใจดีๆเดี๋ยวนี้ เพื่อจะต้มข้าวเมื่อเขาจะกินน่ะนะ
แม่งยิ้มหวานเนาะ คันพ่อมามื้อนี้เจ้าสิดีใจอยู่ ฉันจะเว้าถึงพ่ออีกเด้อเดี๋ยวพ่อก็มาเด้อ คนขายเครื่องมื้อนี้ก็บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เป็นสีเงียบๆเงาๆพี่น้อง การไม่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย มีเกิบเขาหั่นใหม่หลายแบบพี่น้องเอ้ย ใครอยากเลือกซื้อเลือกส้มก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อยินดีต้อนรับพี่น้อง บ่ซื้อก็เข้ามาแวะหลินแวะส้มซื่อๆก็ได้เนาะ แม่นบ่แบ้ง ก่อนอื่นก็เฮืองก็ขอบพระคุณเนาะท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่ง ส่งดาวเฮืองอยู่ในตอนนี้เนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจเอื้อยอ้ายเนาะที่คอยสนับสนุนแล้วก็ support เฮาตลอดมาเนาะ ก็ขอบใจหลายๆอากาศช่วงนี้ก็เป็นสิร้อนๆแหละพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนหลายมื้อนี้ เหงาบ่ลูก เป็นไดคือเหงาๆ ฮะ เป็นแนวใด
ก็บอกได้ว่าคิดฮอดพ่อ
ฮะ เป็นหยังคือเป็นสิเหงาๆ เกาะ
ก็บอกได้ว่าคิดฮอดพ่อแฮง
คิดฮอดลาวแฮง โอ้ย จั่งนั้นลาวก็มา ลาวแฮงคิดฮอดลูกแหละลาวนะ ลาวแฮงโทรมาหาอยู่ ลูกกินข้าวแล้วบ่ พ่อถามแนวใด ลาวถามแนวใด ลาวโทรมานะ ลาวถามว่าแนวใด ฮะ
ลาวบอกว่า
เอา เว้าดีๆ
แล้วบอกว่า ลูกกินข้าวแล้ว เฮาก็บอกกินแล้ว เฮาก็บอกแม่กินแล้ว เฮาบอก
เออ แล้วว่าหยังอีก
แล้วก็พ่อบอกแม่เด้ เฮาบอกแม่ขายเครื่อง
แม่คือแม่ได้ยินพ่อว่ากินยาแล้วบ่ แม่นบ่
เออ
จะว่าไหนกินแล้ว
เอ้ย
มื้อแลงกินยาอีกนะลูกเด้อ มื้อแลงกินยาอีกเนาะ
ได้แนวใดเนาะ ถามมึงแม่ ได้บอกบ่
ได้หยังเนาะ สามีไปไสลูก มีไปไส พ่อไก่โทรมาได้กี่นี่ พ่อไก่ว่า ให้ลูกแบ่งถ่าเด้อ พ่อสิมาฮับเด้อ เจ้าสิมานอนนำแม่อยู่บ้านนาโมงพุ้นมื้อนี้ บ่ลูกบ่
มา
มื้ออื่นได้สิได้ไปโรงเรียนซะ
มื้ออื่นนะเจ้าสิมาบ้าน
บอกว่าเรื่องอะไร มื้ออื่นมาแต่เช้าเนาะแม่ว่าเนาะ
ยัง
มื้ออื่นมาแต่เช้าเนาะ
มายังมาแต่
เอามาเข้าโรงเรียนเด้ ลูกเข้าโรงเรียนมื้ออื่น
มื้อเจ้าสิไปไส
เอา มื้อแลงนะแม่ต้องให้พ่อสิมาฮับเมือบ้านนาโมง พ่อโทรบอกอยู่
มื้อนี้
บ่ได้คิดตั๋ว ว้าวอีหลี ดีใจบ่แหละ ดีใจแนวใด ไซโย ดีใจแนวใด ดีใจแนวใด พ่อไก่โทรมาบอกแล้ว สิมาฮับลูกชายก่อน พ่อไก่
ตั๋วหาเห็นพ่ออยู่
เอา ขี่ตั๋วยัง เดี๋ยวพ่อก็ขี่รถมา พ่อสิมาฮับแล้ว น้องแบงค์สิมาใส่บาตรนำแม่ มาใส่บาตรอัน อยู่บ้านนาโมงเนาะลูกเนาะ เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อ คันว่าดาวเรืองเว้าหยังบ่ถืกเนาะ บ่ถืกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องก็บ่มีเวลาสิถ่ายคลิปหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายากขายเครื่องนี่ แต่ละมื้อก็นั่งแต่อยู่ฮ้าน บ่ได้ไปทางใด
ถ่ายเอาแน่
อย่านะ
แน่ <laughs> อายเด้อ
คือมาเห็นน้ำบูดเนาะแท้
โอ้ยมันอันนั้นมันเป็นตุ่มแม่เฒ่า มันเป็นตุ่ม ตุ่มภูมิแพ้หั่นเด้ ฮัลโหลอุกอ่างอยู่นี่นะ ไปสิให้กินอีหยัง เฮาให้กินยา กินแล้วมันบ่ลงนี่นะมันยังขึ้นอยู่ จะมันไปถือกหยัง สงสัยมันถือกลมถือกแดดเนาะ เฮาว่าได้
ถือค่ายเริ่ม
เออ
ลมเป็นลม
บ่
ถือค่าย
หาแหละจักมันสิคายอีหยังแหละ เอาละพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไผมียาดีแนะนำกันแนะนำกันเข้ามาได้ <laughs> ตอนนี้อยู่ในสภาพนี้พี่น้องเอ้ย คนหมู 2021 กราบสบายดี
สบายดีป่าลุง